เสียงกริ๊งดังเบาๆในความมืด ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมา ใจเต้นแรงเมื่อเห็นว่าประตูห้องที่เขาล็อกกลอนแน่นก่อนนอนกำลังแง้มออกช้าๆเองโดยไม่มีลมพัด เงามืดด้านนอกลานทางเดินทอดยาวเข้ามาในห้องราวกับคืบคลานเข้าหาเตียง ทุกฝีเท้าที่ดังขึ้นบนพื้นไม้ข้างนอกทำให้เขาตัวสั่น ใจอยากตะโกนเรียกใครสักคน แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เขาคว้าไฟฉายข้างหมอน รีบส่องไปที่บานประตู เงาดำรูปร่างคล้ายคนกำลังค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านช่องว่างนั้น ทว่าภาพที่เห็นกลับเบลอเบลอราวกับควันหนาทึบ ไม่มีรายละเอียดใดๆ นอกจากความมืดเหนียวหนืด ประตูแง้มกว้างขึ้นทีละน้อย เสียงบานพับคลางดังเหมือนใครตั้งใจลากยาวช้าๆ เพื่อให้เขาได้ยินถนัด หัวใจเต้นรัวจนหายใจไม่ทัน มือที่ถือไฟฉาย สั่นหนักจนแสงวูบวาบไปทั่ว แล้วเงานั้นก็หยุดนิ่งตรงกลางบานประตู คล้ายกำลังหันหน้ามาทางเขา ปัง ประตูปิดสนิททันที ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และเหงื่อเย็นที่ชโลมทั่วตัวเขา